น้องฟ้าจ๊ะบ้านแม่หินหลวงมีบ้านเก่าๆอย่างนี้เยอะไหมเอ่ย
ไม่ได้ต้มค่ะ
เอามาจิ้มกับน้ำพริกค่ะ
อันนี้เดินลงเขาอย่างเดียวไปไกลไหมอ้าวพี่โอ้ดูทางชันมากโอ้ตรงนี้คล้ายๆกันหน้าผาเลยฟ้าก็ค่อยลง สวยมากฟ้าจับปลามีปีกไว้ได้ไหมหนู ระวังนะ มดจ้า
คะ
เมื่อคืนได้ยินเสียงจักรจันทร์ร้องไหม
ได้ยินค่ะ
นี่คืออยู่ตรงเนี้ย ไฟสามดวงมาทั้งคืนเลย
เยอะมากดูได้ยิน เยอะมากเลยอะที่เนี่ย
แล้วก็บินเข้าบินออกอย่างนั้นแหละแล้วก็นกกับไก่มากินเมื่อเช้าเต็มเลย นี่คือเก็บไปเมื่อคืนแต่ว่าเมื่อเช้าเก็บเพิ่มเติมนิดหน่อย
ตัวใหญ่มาก
เออใช่จักรจันทร์ป่า
จริงเหรอคะ
ใช่นี่ป่าไง
อ๋อ
ใหญ่นะเดี๋ยวเอาไปทำเมนูก็ดีเนอะเพราะว่าพี่เห็นพริกไอเนี่ยพริกมาลาทอดใส่พริกมาลาน่าจะอร่อย อาจจะไปทำกินที่เถียงนาของน้องฟ้า
อืม ต้องทอดก่อนแล้วก็คลุกคลุกกับพริก
ได้ยังมีเครื่องปรุงอื่นๆอีกแล้วมีเมนูอื่นอีกหมูกระทะก็ยังอยู่
หมูกระทะ
เออ
หมูติดกระทะ
เฮ้ยเมื่อคืนเราก็มีไงเราก็เอาไปให้น้องบางส่วนแล้วไงมันก็ยังมีอยู่ที่เราตุนเสบียงไว้ไง นะเดี๋ยวก็ไปดูไร่สวนไปเก็บอะไรกินกันก็ได้เพราะว่ารู้สึกสวนของน้องอะไรมีของป่าบางทีแปลกๆเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะเพื่อจะได้ทำอะไรกินเนาะ ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านน้อง
สวนน่าจะสวยอยู่นะเห็นน้องเขาบอก
ใช่ เห็นทางยากอยู่เขาบอกว่าไปได้ครึ่งทางอีกครึ่งทางเอารถยนต์ไปเอ้ยเอามอเตอร์ไซค์ไปหรือไม่ก็เดินไป
โอ้
นะเดี๋ยวลองไปดูเนาะ เราเดินทางออกจากนาเกียนครับตอนนี้มาถึงบ้านมหิงหลวงแล้วนะครับแล้วเราก็เจอกับสาวงามตามท้องเรื่องครับ น้องฟ้าไม่ใช่คนหลังนู่น สวัสดีน้องฟ้าคนนี้สินางเอกพี่น้องฟ้าจ้า บ้านแม่หินหลวงมีบ้านเก่าๆอย่างนี้เยอะไหมเอ่ย
เยอะค่ะ
มีเยอะนะแต่ว่าพี่ไปไม่ถึงพี่ไปอยู่ตรงแค่โซนนู้นนะแต่คราวนี้พี่จะมาบ่อยๆเพราะว่าน้องฟ้าเป็นนางเอกพี่แล้วเราเซ็นสัญญากันแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะเออแล้ววันนี้น้องฟ้าจะพาพี่ไปไหนเอ่ย
ไปเที่ยวน้ำตกค่ะ
น้ำตกโอ้โหรถยนต์พี่ไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอ้าแล้วพี่จะทำไงอ่ะ
<laughs> ต้องไปกับลุงมัน
มอเตอร์ไซค์เออเดี๋ยวสวัสดีพี่สาวพี่สาวสวัสดีครับ วันนี้เอาพี่สาวมาด้วยใช่ไหม กลัวพี่หรือว่ายังไงจ๊ะ
ไม่ได้กว่าพี่
เออแต่ว่ากลัวพี่ไปไม่ได้แค่นั้นเองนะทางยากพี่สาวทางไปน้ำตกมันยากหรือว่ายังไงอ่ะ
ค่ะมันก็ถ้าไปกับมอเตอร์ไซค์มันก็ง่ายค่ะแล้วก็ถ้าลงไปดอยมันก็จะยากสักนิดหน่อย
อ๋อแล้วต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปคนละคันเนาะโอ้โหมันมากคราวนี้โอ้โหเนาะโอ้โหแต่ชะนีนี่ร้องดังมากมีเยอะไหมเนี่ย
ค่ะ มีเยอะค่ะ
มีเยอะเนาะเออ
ส่วนมากก็จะร้องข้างล่างป่าข้างล่าง
อ๋อป่าข้างล่างแต่ว่าเราเห็นตัวไหมอ่ะ
ไม่เห็นค่ะแต่บางครั้งก็เห็นแต่ว่าบางครั้งก็เห็น
ไม่ค่อยเห็นนะ อ๋อเห็นนะแต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่ทำอะไร
น้องฟ้าบอกว่าเคยเห็นนะพี่แน่
หรอน้องฟ้าที่เขาไปเก็บมะเขือส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ฟ้าไปเก็บก็แบบนี้เลยแต่ว่าเป็นคนละบ้านกันนะครับวิถีดีงามตามท้องเรื่องเลย
ค่ะ อันนี้เขาไปช่วยค่ะ
อันนี้ไปเก็บแล้วไปขายเหรอหรือว่า
อันนี้เขาให้หมูค่ะเพราะว่ามันสุกดีเกินเขาก็จะไม่ซื้อค่ะเขาไม่รับซื้อ
อ๋อ
หมูกินมะเขือเทศ
อ๋ออ๋อให้หมูกิน
ผิวต้องดีแน่ๆ
อ๋อนี่คือมันสุกแล้ว
ใช่ค่ะ
ป้าโถ
อันนี้มันสุกดีเกินค่ะเขาก็เลยให้หมู
สุกงอมเกินเลยเขาเลยต้องเอาไปเลี้ยงหมูอ๋อเพิ่งเข้าใจนะครับ น้องฟ้าอย่างนี้คือบ้านอย่างนี้คือครัวก็เก่าแบบ ครัวบ้านน้องฟ้าใช่ไหม นี่ครับนี่ไฟนี่คือไฟเป็นเสาไม้ครับคลาสสิกนะครับกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะเห็นไหมจุดไฟกุ่นๆแล้วก็ทำอาหารกินกันได้ feel มากนะครับมีกงมีไก่ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวจะให้น้องฟ้าพาเที่ยวชมหมู่บ้านตรงนี้แค่นิดหน่อยเดี๋ยวผมจะไปทานข้าวแล้วก็จะเริ่มออกเดินทางกันนะครับดู ชะนีดังมาก ร้อง นี่ ดู สุดยอดนะครับนะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับนี่หมู่บ้านโบราณมหินหลวงที่สามารถแวะเข้ามาได้ครับแต่ว่าต้องรู้จักคนในท้องถิ่นนะครับเนี่ยที่นี่ต้อนรับมากนะผมแค่มาบอกว่ามาหาบ้านนี้พี่สาวบอกเขายินดีต้อนรับแล้วนะตอนนี้รู้จักพี่ทั้งหมู่บ้านแล้ว <laughs> จะไปกินข้าวกันเนาะ
นี่เราจะทำเยอะ
คุณพ่อกินข้าวสวัสดีครับ เมื่อเช้าคุณพ่อขายพวกเศษของที่ไม่ใช้เป็นรถมารับซื้อไง เรากำลังนั่งทานข้าวอยู่มีแขกมาด้วยครับแต่ว่าเราจะไปทาน
นี่ค่ะนี่ก็จะให้หมูกินหมดเลยค่ะ
กันต่อ อ๋อพี่ก็นึกว่าเอามาขายเอาให้หมูกินมาเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเอาให้หมูกินค่ะเพราะว่ามันเสียแล้วก็มันสุกแบบนี้ด้วย
อันนี้คือเสียแล้วเหรอ
ใช่พี่มันเสียแล้ว
ที่บ้านพี่สวยมากเลยนะ
เอาเก็บให้หมูกินโหที่หมูที่นี่
นี่นะ
กินของดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เขาว่าเสียแบบ
แต่พ่อบอกว่า
ประมาณแบบนี้เขาก็จะไม่เอาแล้วค่ะแต่ว่า
ไม่เอาแล้วเพราะว่าให้เรากินเมื่อคืนเอาไปเลย <laughs> รู้แล้วเขามองพ่อมองเราเป็นหมู
นี่นี่
ไม่ใช่ค่ะ
สวย
ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นครับ
อันนี้หนูก็กินค่ะ
สวยเมื่อคืนมามืดไปนิดนึงนะแต่ว่าวันนี้ได้บรรยากาศเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับนะบรรยากาศดีมากนะครับก็ เมนูอะไรนี่คือวันนี้ไม่เน้นครับว่ากินวันนี้เขามีแกงเนื้ออยู่นะครับแกงหมูอยู่นะครับเดี๋ยวเรากินข้าวพร้อมเขานะครับแล้วเราก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับ
ไม่เป็นน้ำพริก
อะไรครับโอ้
มี
โอ้ย กับข้าวน่ากินว่าจะไม่ดูนะ
อะไรคะ
นี่
ขนมดิบค่ะ
ขนุนดิเอ้าไม่ได้ต้มเหรอ
ไม่ได้ต้มค่ะ
เอามาจิ้มกับน้ำพริกค่ะ
เขาจิ้มกับน้ำ
น้ำพริกปลาทูเมื่อคืนน่ะ
เพราะว่าหนูตามเมื่อเช้าค่ะ
ขายดีมาก อ๋อเราจะตามใหม่เนาะ
เมื่อคืนหมดแล้วค่ะ
พี่ขออนุญาตกินก่อนนะในฐานะเป็นผู้อาวุโส
ค่ะ ตอนแรกหนูว่าหนูจะต้มแม่ว่ามันอ่อนอยู่ก็เลยว่าไม่ต้องต้มก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนะครับ อันนี้คือแกงเนื้อครับแกงเนื้อจะลองชิมว่าเนื้อที่นี่อร่อยขนาดไหน พากินเลยหนู ข้าวดอยครับอร่อย มันเหนียวไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าว่าต้มมามันจะนุ่มๆอ่อนๆ
ใช่ค่ะ
เอาครับใช้ช้อนน้ำพริกตักแกงเนื้อหนะครับ
เพราะอันเนี้ยชอบอันเนี้ยชอบกัน
เนื้อหอม
อันนี้
เนื้อน่ากินมากเนื้อหอมมาก นะครับ เป็นเนื้อหมูที่อร่อยมากมาก อร่อยมากน้องฟ้าน้องฟ้ากินบ่อยไหม
ไม่
ไม่
เขาไม่ค่อยจะมีเขาไม่ค่อยจะได้
นะครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันวันมากินข้าวด้วยกันอร่อยมากวันไม่กินเลยมันจะร้องไห้ น้ำพริกอร่อยผักก็สดนะครับเนื้อก็อร่อยเดี๋ยวเจอกันเดินทางกินเติมพลังก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับ ไม่คุ้นเลยอ่ะไม่เหมือน CRF เลยอ่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณโซนที่เป็นทางเข้าแล้วนะครับบอกเลยครับว่า สุดมากนะครับนี่ ทางเจ้าโทษเลยครับล้อไปตามภูเขาซึ่งไม่ใช่เส้นทางไปทางนาเกียแล้วดูดิผมก็เลยแล้วผมขี่กลับพุ่งไปนู่นแล้วถ้าเกิดผมแซงไปนี่คือไปไม่ทันแน่เลย นะครับอันนี้เข้าไปไกลไหมจ๊ะน้องฟ้า ไกลอยู่นะแล้วก็ปกติคุณพ่อคุณแม่น้องฟ้าก็ทำไร่เส้นนี้เนาะ โอ้โหดูทางครับเป็นทางดินแบบนี้เลย เนี่ย พี่สาวเคยเข้ามายัง
เข้ามาแล้วค่ะ
แต่น้องฟ้าเก่งมากน้องฟ้าแบบพวกพี่สาวขึ้นมาได้นะ แต่พี่จะกลับรถยากมากเลยเนี่ย <laughs> พี่กลัวมันล้ม ลองให้ชินเท้าก่อนนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆครับนะเดี๋ยวมดก็จะไป โอ้ต้องอ้อมภูเขาลูกนี้ไปใช่ไหม โอ้นี่ครับเนี่ยนะมดไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับทุกคน มันจะซิ่งบนดอยได้ไงโอ้
เยอะ
ขึ้นเราไปเด้อ
เลื่อน สันมากเลย ก็ไม่เปิดประตูก่อนครับพี่สาว
ค่ะ
ว่ามันจะชนรั้วแล้วชนรั้วแล้วชนรั้ว พี่สาวไปเปิดประตูก่อนที
โอ้โห
มันมาก
ยอด
เอ้า
ไม่อยากจะคิดตอนฝนตกเลย
คนตกทำไงวะเนี่ย ทุกคนเลย คนตกมาไม่ได้แน่เลยนะ จอดล้มๆอ่ะ นี่คือเถียงที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องฟ้าใช้ทำการเกษตรใช่ไหมครับน้องฟ้าที่นี่ปลูกอะไรครับเนี่ย
เขาจะปลูกข้าวค่ะ
อ๋อปลูกข้าวไร่นะโอ้นี่ข้างในดูคลาสสิกนะ
ไม่ใช่ เข้าได้เข้าน้ำเลย
เอานะ
กินน้ำ
ได้ครับก็คือเป็นคล้ายๆกับที่บังแดดบังฝนบังลมอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็จะมี เตานะครับให้สำหรับหุงหาอาหารได้เดี๋ยวเราจะมาทำกินที่นี่นะครับมีน้ำดื่มพร้อม แต่ว่าน้ำตกอ่ะน้องบอกว่าต้องไปอีกแต่ว่าเดินไปหรือว่าขี่รถไป
เดินไปค่ะ
อ๋อคือจอดได้แค่นี้ อ๋อ ต้องเดินไปครับ เมื่อกี้เรามองไม่เห็นครับจะเป็นนาขั้นบันได ตรงนั้นเริ่มเขียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเขาต้นมะเกียนะดินเห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็นที่สำหรับเพาะปลูกเห็นไหม สวยมากแล้วดูวัว เราไปจากเส้นทางนู้นเลยเห็นไหมครับนู่นแล้วจะมีเถียงของคนอื่นอยู่นะครับ ก็จะมีรถยนต์ลงมานะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเขามาเส้นไหน นะอาจจะมาเส้นที่ adventure หน่อยนะครับเห็นไหม อาจจะมาเส้นนู้นก็ได้วิ่งตามคันนามาแต่ว่าเส้นนี้ก็มาได้แค่นี้แต่ชันมากตรงนี้นิดนึงนะครับหน้าฝนไม่แนะนำให้มาเลย เป็นพื้นที่ unseen สำหรับการไปเที่ยวชมน้ำตกที่น้องฟ้าว่า เป็นน้ำตกที่อยู่ในโซนไม่ไกลจากบ้านเขาแต่ว่าทางยากหน่อยเท่านั้นเอง มาดูน้องฟ้าครับ ลูกสาวของผมคนล่าสุดนะครับ คุณพ่อเขายกให้แล้ว เอาไปแม่ฮ่องสอนด้วย <laughs> ไปไหมฟ้า
ฮะ
ไปแม่ฮ่องสอนด้วยกันไหม
ไป
เอาไปเอาจริง
ไม่สละ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ยกให้แล้วอะทำไงดีวะเนี่ย ต้องเอาไปเลี้ยงอีกคนหนึ่ง <laughs> ลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรมอะไรลูกอันแน่ดิบุญธรรมเดี๋ยวเขาก็หาเป็นลูกเขาก็มีลูกแล้วคนหนึ่งน่ะ
หมายถึงลูกบุญธรรมพี่แน่
นึกลูกท่านประธานน้องฟ้า อันนี้เดินลงเขาอย่างเดียวไปไกลไหมอ้าว <laughs> พี่สาวจะลื่นล้ม ไม่รู้ว่าไปไกลไม่ไกลเดินแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันเรื่อยๆนะครับ ลงเขาไปเรื่อยๆ ไม่รู้ตัวตรงไหน ผมก็ ให้น้องพาไปเนี่ย มันมีทางอากี้เห็นมอเตอร์ไซค์ลงมาเหมือนมีทางข้างล่างเลยเนาะ อ๋อมันมีทางไปทางนู้นได้ครับนะน่าจะรถตรงนู้นมาตรงเนี้ยนะครับ มันมีคนละเส้นกันแต่เราไม่รู้ว่าเป็นตรงไหนนะครับ พี่สาวก็อธิบายอยู่นะเห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ
เอาน้ำมาจากรถมาลง
พี่สาววิ่งแซง มอเตอร์ไซค์ล้มกินแซบ หนูฟ้านี่เป็นสาวดอยที่ตรงตามคอนเซปต์การเดินทางเรามากครับ เพราะว่าน้องขี่รถเก่งมาก น้องพ่วงพี่สาวมานะครับ แล้วก็พ่วงทางชันๆพ่วงสองด้วยนะถ้ามาคนเดียวมดยังเป็นหัวทิ่มหัวตำแปะแก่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 
ก็มันลงมาโอ้โหคือแบบมันลงมาอย่างนี้นะคะ มันไม่ได้แบบลงมา
พี่เห็นแล้วพี่หัวเราะโอ้ยมดมันจะไม่ทีมดไปมดไปมันก็ขาลื่นลื่นอ่ะ
มันลื่นจริงค่ะ
น้องฟ้าหนูลื่นไหมจ๊ะ หนูลื่นค่ะ แต่หนูเก่งจ้ะหนูเหมาะแล้วที่จะเป็น น้องสาวพี่จ้ะเดี๋ยวพี่น้องต้องไปกับพี่แล้วนะจ้ะ
ไม่ใช่น้องสาวแล้วลูกสาว
ลูกสาวจ้ะคุณพ่อยกให้แล้วจ้ะ ฮะอะไรนะ
มีค่ะ
มีทางด้วยแสดงว่าน้ำยังอุดมสมบูรณ์คนคงไม่ค่อยมาเที่ยวครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นเส้นทางธรรมชาติที่เขาใช้ ทำการเกษตรนะครับเนี่ยโอ้น้ำใสมาก
ได้ยินแต่อีกากาบกาบกาบ
ฟ้าอย่างนี้มีปลาไหมน้องฟ้า
หิวมากเลย
สะพานธรรมชาติเลยมดโมขอไปก่อนด้วย <laughs> ลื่น เกือบล้มหัวทิ่มเลยอ่ะ ฟ้าหาปลาได้ไหมแถวนี้
ไม่
อาจารย์เลยค่ะ
ไม่คือของให้หาไหมอ่ะ
ไม่หาค่ะแต่เพราะว่าหนูหาไม่เป็น
เดี๋ยวพี่หาให้จ้ะพี่เก่ง พี่สาวหาตัวอะไรเนี่ย
เราจะจับปลาให้ดู
เขากั้นน้ำหาปลา จับลูกออสอ่ะ
น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
เออ น้ำเย็นมากนี่นะครับ เดี๋ยวเดินเลาะไปตามลำน้ำครับไปตรงน้ำตกนะครับ ว่าจะสวยอลังการขนาดไหนแล้วเราก็จะเอาไส้กรอกมาปิ้งกันนะครับโอ้นี่เขาทำน้ำกินเห็นไหม เขาขุดทำบ่อน้ำกินน้ำก็ไม่เยอะนะครับต้องไปใกล้ๆกว่านี้ครับนะใครมาเที่ยวมาพักผ่อนเขาก็ ใช้น้ำนี้ในการดื่มนะครับเป็นเรื่องปกติเลยอุ้ย อันนี้น้ำตกเหรอ
เดินลงไปทางนี้
นี่เหรอสูงๆนี้นะ ปาด
ทางนี้ค่ะเดินไปทางนี้
ข้างบนนะ โอ้อันนี้คือทางน้ำชันๆเลยนะครับ โช เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน โอ้อันตรายมากต้องระวังให้ดีนิดนึงนะครับ โอ้นี่โอ้ ขาจะอ่อนโอ้ย เป็นเวิ้งน้ำชันๆเลยอะ นะตรงนี้ตรงไหนใช้น้ำตกหรือยัง
น้ำตกอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างนี้นะแล้วเราลงทางไหนตรงนี้ใช่ป่ะ โอ้ชันมากสูงมากอันตรายครับเดี๋ยวเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูน้ำตกตรง ที่น้องบอกนะครับโอ้ระวังฟ้าระวัง ลงเขาแล้วนะครับโอ้โหชันมาก น้ำตกสูงมากมีทางลงตรงนี้กับทางนู้นอ่ะ ตรงนี้ป่ะ
ทางนี้เหรอ
ฟ้าลงก่อนได้ไหมเนี่ย ดูลายก่อน คือเดี๋ยวผมจะดูให้ดูการเดินนะครับมันชันมากน้องฟ้าเดินดีๆนะหนู หนูลงหนูมากี่ครั้งแล้วฟ้า
หนูมาสองครั้งแล้วค่ะ
ค่อยๆเดินนะหนูนะชันและสูงมาก ดูเสียงจักจั่นครับความอุดมสมบูรณ์ของป่านี่คือใช่เลย ผมต้องไหลๆลงนะครับต้องตุดเท่าไหร่ครับ เก็บพาไปอยู่เนาะ ลักกี้โดนน้ำแต่พอโดนน้ำนี่คือลื่นเลยรองเท้าโอ้ยชันจริงๆดู เห็นไหมสเต็ปน้องฟ้าค่อยๆเดินสาวน้อยเขาจะเดินอย่างนี้นะครับต้องห่วงน้องมดอย่างเดียวแหละ กลัวจะลื่น
เป็นห่วงตัวเองก่อนไหมสองข้างสองข้าง
ใจเย็น น้องฟ้าใจเย็นจ้ะ ชันมากเลยรอลุงด้วยฟ้า ลุงแก่แล้ว โอ้ชันว่ะ ต้องเอาตูดกระแทกกระแทกเอาครับ โอ้ยชันจริงแต่ดูเจมดก่อน ฟ้าระวังนะเจมดค่อยๆลง ลื่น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  โอ้ดูทางชันมากโอ้ตัวนี้คล้ายๆกันหน้าผาเลยฟ้าค่อยๆลงหนู ลงได้ไหม หนูลงก่อนเลยเดี๋ยว ลุงจะเก็บกล้องแล้ว ลุงต้องใช้มือวิเศษแล้วลูก โอ้นี่ดูสาวดอยของเราวันนี้นะครับ โอ้ ทางลงตรงนี้สุดโหดมากดู ฟ้าหนู รอลุงด้วย รอลุงด้วย ขออนุญาตให้ลุงลงก่อน
ขาอีกอันนึง
ขาเลยอ่ะ ต้องเอาหน้าลงนี้อ่ะลงจริงๆ โอ้ หมดเลยต้องตามไปเร็ว
คะ
ดูเมื่อกี้กันดีกว่าทุกคน ปลามดปลามดนั่นแหละถูกต้อง ความหน้าดิถอยหลังลงดิ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ดูพี่สาวดูสาวร้อนของแท้เขาต้องอย่างนี้ป่ะ โอ้โหน้ำตกสวยอ่ะน่าเล่นมาก ว้าว โอ้ โหน่าจะมีปลาแต่ว่าไม้เยอะมากเดี๋ยวผมจะดำปลาพอเอาไม้ตามมาด้วย แล้วไปตามหาปลาสะแงะในเชียงใหม่ครับอมก๋อย
โอ้น้ำเย็นมาก
ลงอยู่แค่นี้หรือว่าต้องลงไปอีกหรือว่าอยู่ตรงโซนนี้
เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะน้ำตก
อ๋อนี่น้ำตกครับทุกคนไปดูใกล้ๆไปน้องฟ้าไป เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกใกล้ๆแล้วเราก็จะตั้งแคมปิ้งย่างอาหารกันนะครับเอาแค่ตรงนี้แหละตรงนี้เป็นพื้นทราย อุ้ย เกือบหงายท้องเงือบเลยยังไงก็เปียกจ้ะ โอ้สวยนะฟ้าเนอะ มีชื่อน้ำตกไหมฟ้า มีชื่อน้ำตกไหม
มีค่ะ
ชื่อว่าน้ำตกอะไรเอ่ย
น้ำตกหมูกล
อะไรนะ อะไรวะน้ำตกอะไรพี่สาว
ไม่รู้ค่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ที่หลักเข็มเหรอ ที่หลักเข็มหกโล
แปลว่าอะไรรู้ป่ะลูก
น้ำตกที่
น้ำตก น้ำห้วยเนี่ย
น้ำห้วยน้ำตกน้ำห้วย แค่นั้นแหละน้ำตกน้ำห้วยจบ นางเอกสวยว่ะ
นะ
ลูกสาว คุณพ่อถ่ายรูปด้วยได้ไหมลูก ได้ค่ะ ขออนุญาตให้พ่อคุณพ่อถ่ายรูปหน่อย รอได้ลูก นี่มด เดี๋ยวนั่งดูเพื่อนพ่ออ่ะ พ่อไปขอด้วยลูก คุณพ่อคุณพ่อไม่เคยมาที่นี่เลยอ่ะ
พี่แน่พี่แน่ ไปเล่นน้ำตกค่ะ
ต้องพาพ่อเล่นตกอ่ะ ไม่ได้หรอ
พี่แน่ไปเล่นสิ
สวยมาก
<laughs>
พ่อ คุณพ่อมาลูก ต้องไปบ้างลูก ฟ้า ต้องการจับปากต้อง อุ้ยฟ้าเก่งอุ้ย ฟ้าจับปลามีปีกได้ลักกี้หลายตัวเลยดูดิเอ้ยฟ้าจับปลาขึ้นมาอีกแล้ว ตัวใหญ่ไหม โอ้
โอ้โห อะไรอ่ะ
อะไร อุ้ยเฮ้ยปลาแค่ปลาแค่ปลาแค่
โอ๊ย
เอ้า
ได้ปลาแช่ที่เรียวด้วย
ไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
ปลาแค่ป่ะ ในรูมีปลาเว้ยเฮ้ยเอาแล้วสิ อันนี้จับปลากันอย่างเดียวเลยปลาเยอะมากอ้าว
เมื่อกี้ได้ปลาแล้วก็หลุดไปอีกแล้ว
เหรอ ไม่ทำอะไรกันใช่ไหมครับหาแต่ปลาแล้วนะ ถ้านั้นจะน้ำลึกกว่านี้ครับแล้วรูจะใหญ่
อะไรเหรอ
ครับปู ขอดูปูที่ปูสีอะไรเนี่ย โอ้ปูห้วยปูห้วย
เน็ตเลยแหละ
ช่างมันเถอะปูห้วยนี่ครับ ตามรูนี่คือเขาก็หาแต่ว่าตัวจะเล็ก
รำเลยอะเสื้อ
แต่เอาตัวใหญ่นี่คือต้องไปทางนี้นะ คือใต้พงหินนี่คือน่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็อยู่ในรูนู่นน่ะต้องเอาปืนยิงเอาอย่างนี้มันจับไม่ได้หรอก ใต้โขดหินมีอยู่เมื่อกี้พี่เห็นมันว่ายเข้าไปอยู่เมื่อกี้พี่มาเดินดูอยู่ แต่มันขุ่น น้ำขุ่น ครับเอานะ
เราไม่ถึงหรอก
ไม่ขุ่นค่ะหนูจะลงไปหรอ อันตรายหนู อะไรนะน้องฟ้าว่าไงนะ
รู้ไหมค่ะ
สาวดอยจะลงไป จริงเหรอ เคยลงไปหรือยังเนี่ย น้องมดเสียชื่อมดสาวรู้จะแซ่บระวังนะฟ้าไม่เป็นห่วงอ่ะ ฟ้าค่อยๆหนูไม่เอาหนูไม่ต้องลงก็ได้ เจอสาวดอยนี่ไม่อะไรโอ้ระวังลื่นนะ เอาจริงว่าน้องฟ้าคนนี้ ระวังลูกโอ้ตายลูกสาว โอ้ระวังฟ้าโอ้โหตายแล้ว หัวใจคุณพ่อจะวายจ้ะ เอาจริงไว้นางเอกแล้วโอ้ย ฟ้าลองลูกตายแล้วต้องเรียกลูกเลย ไม่ฟังอะไรเลย หัวใจเจ๊แซบวาย เจ๊แซบมองตาไม่ปิดไม่กล้าลง ฟ้าลงไปจับปลาไว้
ลงไปไหม ลงไปไหม
ขึ้นอะลำบาก ต้องมีคนคอยช่วย
ต้องมีคนขึ้นอ่ะ
เราระวังหน่อยเนาะ ค่อยๆลงจับมันลื่นทางนี้มันลื่นดู ลงทางท้องฟ้าลงตอนนี้มันลื่นต้องไปลงทางท้องฟ้าลงมาสโลปตรงนี้มันชันไป
นี่เหรอ ลงไปเหรอมันลื่นนะ
มันลื่นครับมันลื่น โอ้ สาวดอยไปหมดแล้วเนี่ยแต่อันแน่ทัวร์นี่คือเป็นผู้เฒ่าอยู่บนนี้คนเดียวระวังนะ ค่อยๆดึงมือค่อยๆเกาะมือดีกว่า โอ้ย มันอันตรายอ่ะน้องมดไม่ต้องลงพี่ลงเอง
ลงไหมเดี๋ยวให้พี่แน่ลงไป
เออพี่ลงไปดีฝ่า ผู้เฒ่าจะพี่ขอลงไปดีฝ่า เฮ้ยอะไรอะได้ตัวใหญ่เหรอ ฟ้าได้ปลาตัวใหญ่อ่ะ ลงดูนี่ พ่อเลยลง กับข้าว
อย่าเอาของน้องตกนะ
โอ้ยปลาแค่ แล้วปลาขาวอ่ะเห็นป่ะ
ค่ะ
หลามได้ไหมเนี่ย เอาไปหลามไหม
หลามนี่
นู่นหลามที่เถียงอันนี้เอาไปหลามที่เถียง โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปดูน้องฟ้าหาปลานะครับฝากไว้ก่อนนางเอกจับปลาที่ผมต้องตราตรึงใจเธอครับว่าเธอสู้จริงๆนะครับ สาวดอยสาวใส่ลุยคนใหม่ในช่องอันแน่ทัวร์ครับ นะ ลูกสาวคนล่าสุดของผมเลยเนี่ยโอ้ ได้ไหมหนู ระวังนะ อะไรนะ ลึกไม่เป็นไรหนูค่อยๆระวังนะอันนี้มันเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาเป็นเวิร์กนะครับน้ำจะสูงนิดนึงโอ้ย มันไปจับปลา ระวังหนู ลูกสาว พอแล้วลูกเล่นน้ำเอาพอ ตัวนี้จะเป็นโพรงใหญ่นะครับแต่ว่าปลามัน ตัวใหญ่มันอยู่ลึกนะครับต้องยิงเอา พี่บอสไม่ลงมาแล้วพี่บอสอยู่บนนู้น ปล่อยป้าอยู่บนนู้นดีแล้ว มันลื่นมันลื่น อันนี้มันเดินลงได้อีกว่าไม่รู้ครับน่าจะได้แต่ตรงนี้ก็คล้ายจะเป็นขี้ตะไคร่ครับโอ้โหชันว่ะ ต้องไปยืนบนนี้ พี่สาวเคยลงไปไกลสุดแค่ไหน
ไกลสุดมีน้ำตกนะคะข้างล่าง
หรอ มีน้ำตกอีกโอ้ พอแล้วลูก มันพอเอาแค่นี้ก็พอแล้วหนู ยากแล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณจะวาย พ่อเนี่ยอันนี้พี่เนี่ยจะหัวใจจะวาย เป็นห่วง ไม่ต้องไปเนี่ยเอาแค่นี้พอแล้ว ขึ้นไปทำกับข้าวดีกว่าไป ไม่เอาน้องฟ้า ขึ้นดีกว่าหนูไป ไปกินไปทำไส้กรอกกินดีกว่าไป ห่วงมากเลย จะลงอย่างเดียวให้ได้เลยเดี๋ยวดูตอนขึ้นเดี๋ยวดูตอนขึ้น อะไร โอ้ยมีปลาใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอพี่ได้ดูที่ปลาเลยวะ โอ้ ตายแล้วมั้ง ตายโอ้ยปลากั้งปลากั้ง
ตายแล้วอยู่
ยังไม่ตายโอ้ย
ยังไม่ตาย
ไปเหรอนี่โอ้มันจะตายแล้วนะเออ
โอ้
จะตายเปล่าเนี่ยอ๋อมันโดนกัดมาเนี่ย เออ
ปลาช่อน
ตูดมันเน่าแล้วหนูปล่อยมาเถอะตัวนี้ดูตูดมันเน่าแล้ว ปลาหนูมาขึ้นปลาหนู มาฟ้าขึ้นดีกว่าไป ไป สนจังเลยสาวด้วย หัวใจผมจะวายเนี่ยลงมาปุ๊บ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  มด ช่วยน้องๆหน่อยดิ ป้าเนี่ยไม่เรื่องเลย ป้าช่วยน้องขึ้นไปก่อนครับมันชันมากนะครับต้องปีนไม้ไป น้องฟ้าขึ้นนะหนู พอแล้วหนูเอ้ย สาวดอยจอมซนตั้งชื่อใหม่แล้ว ล้วงไปในรูอีก ฟ้า ไม่มีหรอกปะลูกขึ้น ไปเร็ว เร็ว อันนี้พี่สาวก็บอสช่วยก่อนเอาน้องๆขึ้นไปก่อนครับแต่ผมจะขึ้นตามผมน่าจะได้อยู่เพราะว่าเกาะไม้ปีนเอา ระวังลื่นนะ ช่วยดันพี่กันหน่อยไปแล้ว ต้องเรียกลูกนะครับไม่งั้นไม่เชื่อ เขาจะขึ้นเองเขาเก่งไงลูกขึ้นเลย ค่อยดูนะ พี่สาวช่วยหน่อย โอ้หัว ไปเดี๋ยวผมไปช่วยกันนะครับ
คิดว่าตายแล้วเจ๊จะไป
มันตายแล้วจ้ะ
น้องฟ้าได้หัวเราะเยอะกว่าหนูอีก น้องฟ้า ทุกคนดูกระทะหน่อยสิ
ดูจะแค่แบบ
กระทะสมัยไหนในกี่ปีเนี่ย
ไม่รู้อะ
เป็นหม้อหรือเปล่าเมื่อก่อน
เป็นหม้อทำกับข้าว
อ๋อนี่มันหม้อแต่มาทำเป็นกระทะ
ใช่
เกิดจากท่าพ่อท่าแม่ก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ
พ่อหนูทำ